สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเตาทำขนมครก ขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์หอยครกบ้าบิ่นครกรุ่นประหยัดสองหัวเตารุ่นนี้เราจะมีสองรุ่นนะครับ มีรุ่น มีรุ่นแยกได้ แยกแยกเตามีตัวข้อต่อตรงกลางสามารถแยกได้นะครับแล้วก็รุ่นแบบธรรมดาก็คือว่าเดินตรงเลย ไม่ต้องแยกเพราะตัวนี้เหมาะสำหรับที่อยู่กับที่แต่รุ่นที่แยกเป็นแต่ละตัวเนี่ยเหมาะสำหรับเวลา เราจะไปออกงานข้างนอกนะครับถ้ายกสองตัวมันหนักเกินไปเราก็แยกได้นะครับเรามีสองรุ่นนะครับ เตาเราใช้เตาเกรด เอ วาล์วโยกนะครับและเดินสายด้านหน้านะครับสวยงามคงทนสายแก๊สทนแก๊สทนน้ำมันเราทำให้ลูกค้าแล้วครับแล้วก็มีเตามีแผ่นกระจายความร้อนมีเบ้าขนมครกเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นเบ้าขนมไข่ขนมครกขนมครกสิงคโปร์หอย เลือกได้นะครับ หรือเอาเบ้าเอาเป็นเบ้าแคะเบ้าร่อนได้เหมือนกันนะครับชมคลิปแล้วชอบแล้วก็สั่งซื้อได้ตามเบอร์นี้ช่องทางติดต่อทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube นะและเบอร์ด้านล่างนี้ติดต่อนะครับโทรมาก็จะยินเสียงนี้เลยนะครับผมคนรับนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเวลาเราซื้อไปแล้วเราจะบริการคุณลูกค้าได้ยังไงครับก็คือติดต่อกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาทดสอบเตาทำขนมครกรุ่นประหยัดสองหัวเตานะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่สมุทรสงครามนะครับก็ได้สั่งเข้ามาเป็นเตารุ่นประหยัดสองหัวเตานะครับเดี๋ยวเราจะลองไฟก่อนนะครับแล้วก็ส่งให้ลูกค้าทางขนส่งเลย ก็ขอบคุณมากนะครับรุ่นนี้ประกอบด้วยฝาอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เบ้าขนมครก ตาไก่นะครับ เบ้าขนมครกตาไก่ ขนาดยี่สิบแปดหลุมนะครับ จุดเด่นนะครับ จุดเด่น จุดเด่นของเบ้าขนมครก ตาไก่ ยี่สิบแปดหลุมนะครับด้วยขนาดที่ว่า เตาเตาทำจากเหล็กหล่อนะเบ้าทำจากเหล็กหล่อหนานะครับ หลุมของเขาเนี่ยจะกว้างนะครับแล้วก็จะลึกนะครับไม่ไอจะตื้นนะครับกว้างและตื้นพอเวลาแคะออกมาเนี่ยจะ มอง ของที่เราขายเนี่ยจะมองและชิ้นใหญ่นะฮะน่ารับประทานแล้วมองพอใส่กล่องแล้วมองจะมองเต็มกล่องเลยนะครับเพราะว่า เบ้าเบ้ากว้างแต่ตื้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะกินแป้งน้อยนะครับก็ได้กำไรงามนะครับสำหรับของตาไก่แล้วหนาด้วยไอ้ความหนาเนี่ยจะอมความร้อนได้ดีแล้วก็ประหยัด แก๊สด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับก็ นะครับรุ่นนี้เราก็จะมีแผ่นกระจายความร้อนนะครับ เราทำจากเหล็กแผ่นนะครับไม่ใช่สังกะสีนะครับเพราะฉะนั้นความหนาของเหล็กเนี่ยก็จะช่วยบังลมแล้วก็เพิ่มความร้อนให้ได้ด้วยนะครับส่วนเตา เป็นเตาแรงดันต่ำนะครับ เกรด เอ เลยนะครับเตาแก๊สแรงดันแรงดันต่ำเกรดต่ำเกรด เอ นะครับเดี๋ยวลองไฟ เดี๋ยวลองไฟให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับ ก็สนใจนะครับคุณลูกค้าชมคลิปแล้วถ้าคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับทาง ไลน์ ทาง Facebook ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับรุ่นนี้นะครับเราจะประกอบด้วยหัวปรับนะหัวปรับแรงดันต่ำและก็สายแล้วเราก็จะใช้สายเกรด เอ ทนแก๊สทนน้ำมันเนี่ยนะครับเชื่อมตรงนี้นะครับสังเกตเราจะเดินนะครับเป็นระนาบเดียวกันอย่างเงี้ยมองแล้ว สวยนะแล้วทนด้วยเราใช้วาล์วโยกนะครับส่วนวาล์วโยกเนี่ยสังเกตง่ายนะครับเวลาเราจะใช้เนี่ยอ่าอันนี้ปิดอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดใช้แบบรุ่นอื่นเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่านี่มันปิดหรือเปิดอันนี้เราจะปิดนะครับถ้าเปิดก็ดึงเข้ามาหาเรานะครับแล้วก็เป็นวาล์วทองเหลืองทนด้วยไม่เป็นสนิมนะนี่ครับ นี่ครับมันจะรู้ว่าอันนี้เปิดนะพอเปิดปุ๊บเนี่ยเราก็รู้ว่าเปิดเพราะว่าอันตรายนะครับบางทีเราไม่รู้ว่าเปิดหรือปิดบางทีเนี่ยอ่าเราเปิดไว้แล้วเราไม่รู้นะเราก็มาจุดตรงนี้บางทีปุ๊บอันตรายอันนี้เราก็สังเกตอันนี้อันนี้เปิดนะฮะเนี่ยเปิดเนี่ยไฟออกมาสวย ไฟมาสวยนะไฟสวยเวลาเราวางแผ่นกระจายความร้อนอ่ะก็แนะนำว่า เวลาวางนะ ให้จุดตรงกลางก่อนก็ดีครับแล้วก็วางนะครับก็มันจะได้ไม่ไม่ไม่ตกกระจายบางทีเอาวางหมดวางหมดแล้วมาจุดข้างหลังเนี่ยบางทีไอตัวปืนเนี่ยมันจุดไม่ติด พอจุดอีกทีปุ๊บมันก็จะเสียงดังนะฮะมันก็จะระเบิดเสียงดังนะครับ บางทีขนแขนเนี่ยมันจะไหม้นะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับนะไฟสวยนะครับไฟสวยนะครับอันนี้ก็วาง อ่าเสร็จแล้ววางแผ่นกระจายความร้อนแล้วก็วาง กระทะนี่ กระทะนี่นะครับถ้าใช้นานๆแล้วมีปัญหาเนี่ยถ้าซื้อกับช่องทางเราเนี่ยดีอย่างหนึ่งว่าเราสามารถโทรคุยกันได้ถ้าใช้นานๆแล้วปรากฏว่าเอ๊ ไฟมันหรี่ลงนะหรือหรือเปลวมันสีส้มอะไรเงี้ยเราก็โทรมาแล้วขอคลิปการแก้ไขจากเราได้นะครับสำหรับใช้นานๆแล้วตรงนี้สามารถถอดออกมานะครับแล้วเราก็ พอถอดออกมาเราก็ใช้ ใช้ลวดแยงออกได้นะครับ แยงไอ้ตรงนี้ให้ให้มันแรงได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นนะครับผมชุดอย่างนี้นะครับ เป็นรุ่นประหยัดสองหัวเตานะครับสำหรับคุณลูกค้าสนใจนะครับ ก็โทรมาที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ ร้านตลาดไทยแก๊สเนี่ยอยู่หน้าหมู่บ้านเหรียญเนชั่นแนลโฮมนะครับ ห่างจากตลาดไทย หนึ่งกิโลนะครับ ห่างจาก โลตัสคลองหลวงเนี่ยประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเมตรนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับ สวัสดีครับ